สวัสดีครับก็มาพบกับผม Paradorn Tag Shinjuku Channel นะครับ หลังจากที่ ห่างหายไปนานนะครับ วันนี้ก็จะ ทำคลิปออกมานะครับ เป็นการ รีโนเวทบ้านนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับ โดยผมจะทำการรื้อใต้ถุนนะครับ1ช่องนะครับ เพื่อทำเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็ให้ช่างทำการรื้อวงกบ บานเกล็ดนะครับออกนะครับ โดย หลักการก็ง่ายๆครับ ใช้เป็นสว่านกระแทกนะครับ กระแทกไปนะครับ ให้มันเป็นร่องนะครับ จากนั้นก็ต้องใช้แรง แล้วก็กำลังคนนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัววงกบ ตัวเก่านี้ค่อนข้างแบบหนักพอสมควรนะครับ แล้วก็เนื่องจากว่า ไอตัววงกบ บานเกล็ดตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันใช้งาน เกือบน่าจะมีเกือบ10 กว่าปีนะครับ ก็มีในส่วนของปลวก ที่กินไปบ้างนะครับ ดังนั้นในส่วนของตัว วงกบประตูนะครับ อันนี้คือต้องตัดทิ้งนะฮะ ส่วนบานเกล็ดยังพอใช้ได้อยู่ครับ ปลวกยังไม่ได้กินมากเท่าไหร่นะครับ ครับหลังจากนั้นก็จะให้ ช่างทำการก่ออิฐแดง หรือว่าอิฐมอนนะครับ ก็ ระยะในการก่อตรงนี้ก็จะให้ ก่อจากพื้นกระเบื้องด้านล่างนะครับ โดยพื้นกระเบื้องด้านล่าง เนื่องจากว่ามันจะ ค่อนข้างลื่นนิดนึง ผมก็ให้ช่างทำการกรีด ในส่วนของกระเบื้องออกไปนะครับ แล้วก็ให้มันเห็น พื้นปูนด้านล่างนะครับ จากนั้นก็ทำการก่อนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้เทคานอะไรนะครับ ใช้เป็น หลักการก็คือ หนวดกุ้งนะครับ ทุกความสูงระยะ5ก้อนนะครับ จะเอาหนวดกุ้ง เสียบไว้ที่เสานะครับ ทั้งสองข้างนะครับ เพื่อ ความแข็งแรงนะครับ ในการ กระแทกต่างๆนะครับ ก็หลังจากที่ก่อไปสักพักนะครับ เราก็จะทำการ ให้ช่างนะครับ กรีด ในส่วนของร่องด้านล่างนะครับ เพื่อให้ ปูน ที่ก่อนะครับ หลุดออกจากตัวอิฐแดงนะครับ แล้วก็จะเป็นการโชว์อิฐแดงด้วยนะครับ เลยจะต้อง ให้กรีดเซาะร่องนิดนึงนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้เวลา พอสมควรนะครับในการทำนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการก่อ อิฐมอญเนี่ย นะครับ ช่างก็ต้อง มีฝีมือระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้าง ก่อยากมากนะครับ ไอ้ช่วงระยะนะครับในการ ก่ออิฐมอญนะครับ เรา ก็จะให้ช่างทำการดึงเอ็นนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆก่อเป็นชั้นขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รูปภาพ ตามนี้เลยนะฮะในส่วนของการ ก่ออิฐมอญนะ เดี๋ยวหลังจากที่ก่อเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโปรเซสในการ ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีในส่วนของ น้ำปูนนะครับ ในการก่อที่มันหยดลงมานะครับ จะทำให้มันไม่สวยงามนะครับ เดี๋ยวจะ มีวิธีในการขัดอีกทีหนึ่งตรงท้ายคลิป จากนั้นก็จะเป็นการติดตั้ง หน้าต่างฝั่งขวามือ ในส่วนของตัว คานด้านล่าง ผมจะใช้เป็นเหล็กเส้น ยิง ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา จากนั้นก็จะใช้เป็น ปูน ที่ทำการ ผสมแล้วก็ทำการก่อขึ้นมา แล้วก็จะทำการเซต วงกบหน้าต่างตัวเก่าให้มัน ตั้งตรงแล้วก็ตั้งฉากตามแนวระดับน้ำ ช่วงระยะของตัวหน้าต่างตรงกลาง ก็จะใช้เป็น ตะปูตอกเข้าไปนะครับ เพื่อจะทำให้ ตัววงกบทำการยึด แล้วก็แน่น แล้วก็ด้านข้างก็จะใช้เป็นตะปูตอกออกมา ด้านข้าง เพื่อให้ เวลาทำการ ก่อหรือว่าฉาบปูน ในส่วนของ ตะปูด้านข้างก็จะยึดติดแน่น ส่วนฝั่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ ก็ จะเป็นการติดตั้ง ประตู ทางเข้านะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะ ทำ ประตูเพิ่มอีก2ตัว โดยประตูก็คือจะใช้เป็นเหล็ก กล่องกาวาไนท์ 1.3 คูณ 3 นิ้วมาทำเป็นโครงประตู แล้วก็จะซื้อในส่วนของกระจกมาทำการติดตั้งอีกทีหนึ่ง ซึ่ง ด้านข้าง วงกบประตูที่เป็นไม้นะครับ เนื่องจากว่าตอนแรกที่ทำการรื้อทิ้งนะฮะ ปลวก มันจะกินก็คือใช้ไม่ได้ก็เลยทำการเปลี่ยนวงกบเป็นแบบวงกบเหล็กไปเลยนะครับ เพื่อจะให้ ยืดอายุการใช้งานน่าจะอยู่ได้เป็นหลายสิบปีนะฮะ หลังจากเซตในส่วนของตัววงกบเหล็กนะครับของประตูทางออกแล้วก็ทางเข้าทั้ง 3 บานเสร็จนะครับ ด้านบนก็จะใช้ ตัว เหล็กที่เหลือจากการทำวงกบ มาทำการ เชื่อมแท็กไว้ นะครับ เพื่อที่จะเตรียม เทคานด้านบนของตัววงกบ นะครับ ซึ่งก็ ช่างก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะปรับ แล้วก็เซตเพื่อให้วงกบ มันขนานนะครับ แล้วก็จะทำการเอาเสาเหล็กนะครับ มาตั้ง ตรงกลางเชื่อมแท็กไว้นิดนึงนะครับ เพื่อ กันไม่ให้เวลาเท น้ำปูนนะครับ เอียงนะครับ ไม่ได้ฉากนะครับ ส่วนการเทคานทับหลัง บนกรอบ เหล็กด้านบน ก็พอดีผมได้มีการทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สามารถ เข้าไปดูในคลิปเก่าๆนะครับได้นะครับ โดย การเทคาน ทับหลังนะครับ ก็ จะต้องทำการ สร้างกระดูกมันนะครับ หรือว่าเป็น เหมือนกับเหล็กเส้นนะครับ จะใช้เป็น 10 มิลนะครับ 2 เส้น วิ่งจากเสาด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ แล้วก็ ตรงด้านบนนะครับ ก็จะ ใช้เป็นเหล็กเส้นตัด ประมาณ 10 เซนนะครับ แล้วก็ผูก ลวดเข้าไปกับเหล็กเส้นที่ทำการยิงซ้ายกับขวานะครับ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ระยะผมให้ช่างทำประมาณ ทุก 30 เซนนะครับ ผูก ตั้งนะครับ เส้นหนึ่งเส้นหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ผสม ปูนนะครับ ในการเตรียมเทคาน นะครับ อัตราในส่วนของการผสมเทคานนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ดูจาก ไอตัวถุงปูนได้เลย เพราะว่าจะมี อัตราส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉาบเทพื้น หรือว่าพวกเทคานนะครับ ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ ซึ่งในส่วนของการ เทคานนะครับ ก็ จะต้องผสมปูนแล้วก็น้ำให้มันเหลวนิดนึง เพื่อให้เวลาเท จะได้ ลง เข้าไปลึก แล้วก็มันจะไม่มี เหมือนฟองอากาศนะครับทำให้เวลาหลังจากที่เทเสร็จมันจะมี รูโบเข้าไปนะครับซึ่งก็จะมีผล กับเรื่องของพวกโครงสร้างต่างๆนะครับ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของตัวคานทับหลังของผมก็ จะ ไม่ทำการ แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับก็คือใช้หลังจากเทเสร็จแกะออกก็คือ จะใช้งานเลยนะครับเป็นสัจจวัสดุ เราจะไม่ทำการปรับแต่งใดๆทั้งนั้น ก็ระหว่าง เทคานทับหลังด้านบนเสร็จนะครับก็ปล่อยไว้ประมาณ1วันนะครับ เพื่อให้แห้งแล้วก็เดี๋ยวจะทำการแกะออกอีกทีนึง หลังจากนั้นนะครับด้านฝั่งขวามือนะครับก็ จะทำการ ฉาบปูน นะครับในส่วนของหน้าต่างที่เราเซตเป็นแบบตั้งตรงนะครับแล้วก็ อุด ที่เป็นรู นะครับให้เสร็จ แล้วก็ทำการฉาบ ปิดให้เต็ม นะครับเพื่อที่จะเตรียมทาสี ในโปรเซสถัดไป ส่วนฝั่งด้านข้างอิฐมอญก็ ช่างก็จะใช้เป็น ลูกหมู โดย ใช้เป็นตัวใบกระดาษทรายซ้อน ในการขัดในส่วนของอิฐแดงเพื่อ ลบในส่วนของน้ำปูนที่มันหยดลงมาช่วง ที่เราทำการก่อ ต้องบอกว่าโปรเซสในการขัดเนี่ย ค่อนข้าง ฝุ่นนิดนึงนะครับต้องมี ในส่วนของแมสแล้วก็พวกแว่นตานะครับเพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ฝุ่นเข้าไปในจมูกแล้วก็ตา ก็เข้ามาถึงในส่วนของตัวท้ายคลิปนะครับหลังจากที่ ช่างทำการขัดอะไรเรียบร้อยทั้งหมดนะครับก็จะทำการเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับก็ เป็นอันว่าเสร็จ ขั้นตอนในการรีโนเวทบ้านของผมในครั้งนี้นะครับ สำหรับ ช่องของผมนะครับ ก็ ท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์หรือว่ากด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชม คลิปวิดีโอของผมในครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ